ครับผมครับสวัสดีครับมื้อนี้สถานีถ่าน เอาฟืนเข้าเตาเนาะครับเป็นการทดลองอีกทดลองหนึ่งนะครับ ที่จิพามาเบิ่งนะครับ สถานีถ่าน เอาไม้เข้าเตาก็หลายอันแล้ว สถานีถ่านเคยสงสัยว่า ไม้ที่เป็นคล้ายๆไม้กาฝากเนาะครับเนาะจังตัวนี้เนาะครับ มันเป็นตะปุ่มตะป่ำเนาะครับ สถานีถ่านเลยอยากทดลองเบิ่งเนาะ ว่า เผาไปแล้วเป็นถ่านดีบอหรือเป็นถ่านแล้วจะแตกบอนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากลักษณะมัน บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว มันขอดมันเป็นเกล็ดนะครับ ก็เลยสิ สิลองเผาเบิ่งนะครับ แล้วก็จะทดลองเผาเบิ่งว่าถ้าเป็นเป็นถ่านแล้ว มันจะแตกบอครับ มันจะแตกต่างจากไม้หมู่นี้บอนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ต้นท่อนหรืออีหุ่มสร้างนะครับ ที่มันเป็นกาฝากเกือบเต็มต้นนะครับ สถานีถ่านก็จะทำการทดลองเบิ่งแต่ตัวนี้สถานีถ่านจะเอาเข้าเตาเนาะครับเนาะ เดี๋ยว รอชมนำกันเนาะครับสถานีถ่านจะเอาเข้าเตาฝากไว้เดี๋ยวคลิป คลิปต่อไปจะมาเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่นะครับ สถานีถ่านจะเอาเข้าเตานะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นถ่านออกมาแล้ว ถ้าเป็นถ่านออกมาแล้วจะเกิด เป็น เกล็ดเฮ็ดให้มันแตกบอคือยังไม้อื่นๆที่เขาว่ามันแตกนะครับ สถานีถ่านก็จะฝากไว้มุมนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวมือเปิดเตาสถานีถ่านจะพามาชมอีกเทียนึงเนาะครับ ก็ยัดไปประมาณ สี่ชิ้นห้าชิ้นนะครับ ที่เป็น ไม้แบบนี้เนาะ เป็นไม้กาฝากนะครับ แล้วจะเป็นถ่านแล้วจะแตกบอ จะเป็นประกายไฟบอนะครับ อยากฮู้นะครับ ข้าผู้ที่เผาถ่านทั่วไปอยากฮู้อยากเห็น มาเบิ่งได้ในคลิปนี้นะครับ ของสถานีถ่านนะครับ เดี๋ยวมือเปิดสถานีถ่านจะพามาเบิ่งอีกเทีย ถือว่าเป็นการทดลองให้เบิ่ง ได้แค่สงสัยเนาะครับเฮาต้องเฮ็ดเบิ่งว่ามันเป็นจังได ครับผมสำหรับคลิปนี้ สถานีถ่านพามาเบิ่งการเอา ไม้ กาฝากที่เป็น บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเป็นคือเกล็ดขอดขอดนะครับ อธิบายบ่ถูกปานใดดอก แต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้ สถานีถ่านสวัสดีครับ